มาในรูปแบบใหม่นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็ คลิปที่แบบอยากมาเปิดวาร์ปสาวคนหนึ่งนะก็เสียดายนะไมค์ผมช็อตนะก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บนห้องนะเนี่ยสภาพห้องผมก็โคตรรกเลยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำงานนะก็ค่อนข้างที่จะฟ้าวๆเนี่ยจังหน่อยนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ มอเตอร์ไซค์เลยนะผมจอดไปข้างล่างนะไปเดี๋ยวไปเจอกันที่มอเตอร์ไซค์เลย นี่ผมก็อยู่กับรถผมนะตอนนี้ก็ คือมันสตาร์ทยากก็ไม่ใช่เปิดกุญแจยากนะ ก็เพิ่งเปิดติดนี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ คลิปนี้มัน ยังไงอ่ะก็คือ โอ้ย <laughs> ไม่รู้จะอะไรล่ะ ก็คือเดี๋ยวมีวาร์ปสาวเหรอเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนแล้วกันน้ำมันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยกระพริบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมเนี่ยกระพริบไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยแป๊บเดียว สวัสดีครับพี่ ว่าไงน้องนี่ เดี๋ยวพี่ขอเติมน้ำมัน200นะ ได้นะครับพี่น้องมันก็จัดให้เต็มที่นะทุกคน แปลกนะผมไม่เคยมาทำคลิปอะไรแบบนี้นะทุกคนไม่เคยแบบมาพากอะไรอย่างนี้เลยก็แบบ โคตรอันนี้เลยนะก็ น้องมันก็ที่จริงกะว่าจะมาดูสาวปั๊มน้ำมันแหละมันดึกแล้วโอ้ งั้นพี่ไปแล้วนะไม่มีสาวอ่ะขอบคุณไม่เป็นไรครั้งหน้าเดี๋ยวขอเป็นสาวนะเดี๋ยวพี่ไปแล้ว ที่จริงตรงนี้มันก็มีสาวนะเนี่ยตรงเติมน้ำมันก็วันนี้ไม่มีอะผมก็เราก็ไปทำงานปกติเนาะ คลิปนี้มาแปลกๆนะครับทุกคนก็คือแบบมาพากเอาแหละว่าผมอยากพากเนี่ยผมรีบตวนจะขวาง เป็นไงแป๊บเดียวจอดไฟแดงแล้วครับผมติดไฟแดงทุกคนลองสังเกตข้างๆครับสาวโอ้ขาขาวเลยวะ เฮ้ยไฟแดงครับไฟแดงหน้าสาวไฟแล้วโอ้ยสาวบ่สนใจเลยไฟแดง อ๋อมันสีไฟเขียวบ่เหรอมันสีเขียวบ่อ๋อมันใกล้สีเขียวแล้วสันเท่าป้า นี่โอ้ยเอียง ER บ่เลยเอิ้นหยังเนี่ยเขาขึ้นรอแท้วะว้าสะพายกีตาร์พร้อม นี่แหละคนขี่บิ๊กไบค์เท่ทุกคนนะทุกคนสีส้มอย่างดีสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมงั้นผมขอแซงแล้วเด้อผมเฝ้าไปเฮ็ดงานเว้ย เฝ้าได้แท้ตอนนี้เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยโอ้ยเฝ้าอีดีอีหลอแม่ เฝ้าไรก็บ่ดีครับทุกคนอันตรายนะขี่ค่อยๆไปค่อยๆมาเด้อเฮาเด้อค่อยๆไปค่อยๆมา <laughs> มานั่งพากนี่แปลกๆเนาะ อันเอาอีกแล้วไฟแดงอีกแล้วข้างหน้าเนี่ยไฟแดงอีกแล้วแต่บ่ให้มึงไฟแดงบ่ให้มึงเด้อให้มึงนี้เสือขาวเห็นบ่สายมือเห็นบ่แล่นแล้วแล่นแล้ว ปาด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 ฟังเถอะว่าเจ้าคือผู้งามแท้โอ้ย ได้มาเป็นเมียนี่สิบวชจนเป็นเจ้าอาวาสเลยล่ะครับ โอ้ บอกไปทั่วเลยข่อยก็ได้เนาะปาดผู้งามค่ะนี่ครับเอ้ย โอ้ยข่อยสิทันงานบ่เนาะข่อยมาฆ่าเซลสาวอยู่นี่เนาะห้าขัวมันนี่เนาะ <laughs> ฆ่าเซลสาวอยู่นี่นั่นเป็นไดฮอดโรงงานล่ะปาดผู้สาวสองคนนี่มึงติล่ะเป็นตาฮักบ่นี่ล่ะสองคนนี่ล่ะก็สิแย่ให้มึง นี่ละ หน้าตาก็พอปานนั้นล่ะครับแต่ก็ โอ้ยตาหักเนาะหน้าตาผมก็พอปานนั้นล่ะแต่ก็มักแง่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปรูดบัตรกันเด้อผมขอเข้าไปรูดบัตรกัน ปาดมึงเสร็จกูแท้สองคนเนี่ยมึงเสร็จกูแท้ เอาผู้เดียวนั่นละเสื้อขาวเสื้อขาว ข่อยเห็นไว้แล้วเสื้อขาวอ่ะข่อยใส่มุกยังข่อยละไปจีบเขาตอนนี้ เดี๋ยวขอรูดบัตรก่อน รูดก่อน เต็ดนี่เรียบร้อยนะฮะธีรวัฒน์นะ ออกมาเดี๋ยว เตรียมโทรศัพท์เตรียมโทรศัพท์ เตรียมเลยเตรียมเรียบร้อยแล้ว ซ้ำทายางไปหารถโอ้เจ้ากับผู้งามเนาะว่าสียางที่เรียกว่าสีขี่รถหนีเด้ ผมบ่อยากหนีว่ะแบบ ไอ้มุกหนีตรงไหน ผมก็ย่างก็ไปถามเลยครับ ผู้สาวอิหยังติดปากน่ะเฮ้ยอิหยังติดปากมองใดบ่มี ไหนกำลังเสียโทรศัพท์มึงบ่มีเลยนั่น นั่นอิหยังติดปากเจ้าอ่ะใส่ เจ้าลองบอกคำว่าที่ฮักมึงดูน่าเขินเขินเขาบอกก็บอกว่าคำที่ฮักคือเขินเลย โอ้ยเจ้าตาฮักเนาะ ขอเฟซเจ้าได้บ่ ฮะ ให้อยู่บ่ให้โอ้ยแจ๋วเลยวันหน้าตาข่อยพอใส่ได้ซั่นแหละเนาะเอ้ยคักใส่แล้วนี้ได้เฟซบ่ นะได้เป็นเด้ นี่เป็นเด้ โอ้เขาบอกแล้วข่อยใส่หมวกกันน็อกนี่ข่อยโคตรหล่อเลยห้ามถอดเด็ดขาดนะ ถ้าถอดนี่เรียบร้อยเลยเขาบ่ให้แน่นอนเขาเรียนนี้พร้อมนะ <laughs> เอ้ย นี่เดี๋ยวเปิดวาร์ปให้เด้อเดี๋ยวข่อยเปิดวาร์ปให้นี่มึงนี่อยู่นะข่อยได้มาแล้วเป็นไดโอ้ยแจ๋วเลยเดี๋ยวข่อยเปิดวาร์ปให้เด้อ เอาเป็นว่าผู้ใดเขาไม่เลี้ยวนะเดี๋ยวนี่ภาพนี่ภาพหน้าปกนี่ภาพยังเขาเอิ้นภาพปกคลิปแรกปกนี่ภาพภาพประจำตัวนี่เอา คอมเมนต์ว่า FC ตุตะเลยครับผมเด้อคอมเมนต์ให้ข่อยแหน่ผู้ใดได้ Facebook ไปแล้วคอมเมนต์เลย FC พี่ตุตะวางสิ เป็นไปได้เอาจัก ผู้นึงเอาจักหาโคตรหาคำเนี่ย FC พี่ตุตะ FC พี่ตุตะ FC พี่ตุตะเสียแบบพอตกใจไปเลยเด้อ โอเคคลิปนี้ข่อยก็มาเปิดวาร์ปซ้ำนี่แหล้วบ่มีหยังหลายหรอกข่อยแบบไม่ค่อยช็อตนะข่อยกำลังหาเงินอยู่ จังได๋ก็ฝากมึงคลิปข่อยเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องข่อยแหน่เด้อเดี๋ยว ข่อยหาเงินซื้อไม้อยู่เจ้ามึงได้หลายข่อยก็สิได้มีเงินซื้อไม้เด้ข่อยก็โอ้ยข่อยก็อยากเฮ็ดคลิปแบบเจ้ามึงอยู่แบบผู้สาวนี่ใส่หม้อๆนี่ข่อยก็มาคือกันอยู่ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับว่าเปิดวาร์ปสาวผู้นี้ซื้อก็ตามนั้นแหละอยากเปิดวาร์ปไปซื้อเนาะข่อยก็ฮู้อยู่เขาเจ้าก็สิโสดอยู่มั้งกะ ผู้สาวทางใดก็ไปมึงเอาเด้อโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ